กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง Joker Trade นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเทรดทำกำไรนะครับโดยที่จะใช้ Aroon นะครับ indicator เพื่อดูในการเข้าเปิดออเดอร์ buy แล้วก็ sell นะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตั้ง indicator ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเข้ามาที่ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็เลือกที่แนวโน้มนะครับเลือกที่ Aroon นะครับ AROON นะครับ พอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะปรับระยะเวลาที่7นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ Aroon up เป็นที่สีเขียวนะครับ up เขียว Aroon down นะครับเป็นที่สีแดงนะครับ กดเลือกใช้นะครับพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเส้นสีเขียวและสีแดงนะครับวิ่งมาแบบนี้นะครับยืดยากแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ Aroon down นะครับวิ่งซ้อน Aroon up ขึ้นไปแบบนี้เห็นไหม down วิ่งทับ up ขึ้นไปแบบนี้นะครับจะทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับแต่ถ้า up นะครับวิ่งทับ down ขึ้นไปนะครับสีเขียววิ่งทับสีแดงขึ้นไปนะครับก็จะทำการเปิดออเดอร์ที่ buy หรือว่าขึ้นนะครับอย่างในภาพนะครับเป็นที่สีแดงนะครับเห็นไหมสีแดงทับสีเขียวขึ้นไปทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับประมาณนี้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนการลงทุนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับโดยวันนี้นะครับผมตั้งเป้ากำไรไว้ที่ 1,000 บาทนะครับโดยจะลงทุนทั้งหมด4 win นะครับก็จะเฉลี่ยกำไรที่ win ละ250ครับแบบนี้อ่ะ ปึ๊บโดยไม้ที่1นะครับผมจะลงที่300นะครับระยะเวลาการเทรดที่10วินาที คิดผลกำไรที่ 87% นะครับก็จะได้มาที่561นะครับรวมทุนก็จะได้กำไรมาที่261นะครับตีกลมๆที่250แล้วกันนะครับลงทุนทั้งหมด4 win ก็จะถึงเป้ากำไรที่ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงทุนกันเลยนะครับตอนนี้เส้น down นะครับวิ่งทับเส้น up ขึ้นไปนะครับเห็นไหมสีแดงวิ่งทับสีเขียวขึ้นไปนะครับทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับ7 6 5 4 3 2 1 0นะครับเรียบร้อยใน win ที่1ของเรานะครับผมทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืม ตอนนี้นะครับเส้น up นะครับทับ down ขึ้นไปนะครับเห็นไหม up ทับ down ขึ้นไปนะครับทำการเปิดออเดอร์ที่ buy หรือว่าขึ้นนะครับ4 3 2 1 0นะครับหมายที่1เราขาดทุนนะครับเดี๋ยวเราไปหมายที่2กันนะ ที่650นะครับตอนนี้เส้น down นะครับทับเส้น up ขึ้นไปนะครับทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับ5 4 3 2 1 0เรียบร้อยนะครับใน win ที่2ของเรานะครับไปที่ไม้ที่2นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไป win ที่3กันนะครับผมปรับเป็นที่ไม้ที่1ก่อนนะที่300เส้น down นะครับยังทับเส้น up ขึ้นไปอยู่นะครับทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับ7 6 5 4 3 2 1 0เรียบร้อยนะครับใน win ที่3ของเรานะครับในไม้ที่1โอเคเดี๋ยวเรามาที่ win สุดท้ายกันนะครับใน win ที่4นะครับเพื่อถึงเป้ากำไรที่ 1,000 บาทนะครับตอนนี้เส้น down นะครับยังทับเส้น up ขึ้นไปอยู่นะครับเราทำการเปิดออเดอร์ที่ sell หรือว่าลงนะครับ 6 5 4 3 2 1 0 เป็นไงฮะ เรียบร้อยนะครับ ในเวียนที่ 4 วิสุดท้ายของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญในการเทรดนะครับ ขอแค่เรามีนะครับวินัยแล้วก็ได้เป้ากำไรและหยุดนะครับ มีสติในการเทรดนะครับ ก็สามารถทำรายได้ไม่ยากเลยนะครับสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ